หากมีเทคโนโลยีบางอย่างซ่อนอยู่กลางป่าหิมะของ阿拉สกาเทคโนโลยีที่ส่งคลื่นพลังงานขึ้นไปบนท้องฟ้าแรงพอที่จะรบกวน ionosphere ซึ่งคือชั้นบรรยากาศชั้นบนสุดของโลก และมีความสำคัญต่อการสื่อสารทางวิทยุระยะไกลเพราะไอออนในชั้นบรรยากาศนี้สามารถสะท้อนคลื่นวิทยุความถี่สูงกลับมายังโลกได้ ตั้งแต่สัญญาณวิทยุเครื่องบิน GPS ไปจนถึงระบบของการทหาร และถ้าคลื่นเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่พลังงานธรรมดาแต่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะกระตุ้นแผ่นดินไหวได้ส่งผลต่อสภาพอากาศได้ทำลายดาวเทียมได้หรือแม้กระทั่งส่งผลต่อการทำงานของสมองมนุษย์ได้คุณคิดว่ามันคืออะไรในโลกออนไลน์หลายคนเรียกมันว่าอาวุธควบคุมสภาพอากาศของอเมริกา บางคนเรียกมันว่าเครื่องมือสร้างแผ่นดินไหว หรือบางกลุ่มมองว่ามันคือเทคโนโลยีคลื่นสมองเพื่อควบคุมประชากรโลกแต่สำหรับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาพวกเขาใช้คำอธิบายง่ายๆเพียงว่าที่นี่คือสถานีวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพื่อศึกษาชั้น ionosphere เท่านั้น สถานีวิจัยแห่งนี้มีชื่อว่า HAARP High Frequency Active Auroral Research Program และสิ่งที่ทำให้ HAARP สร้างความสงสัยไปทั่วโลกไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่เหมือนสนามที่เต็มไปด้วยเสาโลหะขนาดมหึมา